สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Slendrina นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ ห้ามร้องไห้แล้วก็ห้ามกรี๊ดด้วย เพราะว่ามันจะเสียงดังไปรบกวนชาวบ้านเขานะ โอเค ไปไปเล่นกัน ดูซิว่าเกมนี้ ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาอยู่ในบ้านของยายสลีนีน่านะ แล้วก็แค่กดเดิน เดิน เดินแบบนี้แหละ จน เปิดไม่ได้อีก อือหือลองไปห้องนี้ อะไรอ่ะ ห้องนี้มีแต่เมนเหรอ ว้ายเมนขยับได้เบาๆนะฮะเบาๆอุ้ยกูยังไม่ได้เปิดเลยมันเปิดทำไมเนี่ยมาแล้วเหรออิสรานีน่ามึงอีกแล้ว อีหีหมอยนี่เปิดบ้านนี้ก็มีผีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กูไม่ทันพูดอะไรมึงก็มาเสียละ อะไรของมึงนะอีเวนหึอีผีเวนอืมมึงมาเสียอะไรกับเกมนี้มาหรือยัง ถ้ามาจะกูตบเลย มาดิ กูไม่กลัวมึงหรอกอี อีเวนอุ้ยคิดว่าจะหลอกก็หลอก คิดว่าจะไปก็ไป อะไรของมึง มาตีเขาเนี้ย ให้กูเดินอะไรอีกละ กูไม่ชอบเดินแบบทางยาวๆ มันเหมือนแบบเดินในบ้านผีสิงแล้วก็เจอผีนี่นะ กูไม่ชอบอ่ะอืมเกมนี้ มาสิมึงเดี๋ยวมันโดนแน่ มาโผล่ห้องนี้เลย กูไม่กลัวหรอก อะไรเอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้านั้น หน้าขาวเป็นซีดเลยนะเธอเนี่ย อีนี่ก็มาอีกแล้ว โอ้ย จะมาอะไรทุกวี่ทุกวัน เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ อือหือ ยายสลีน่าแล้วน่ะ อือหือ อือหือ ซาเรนดีน่า ไม่มีอะไร ไปทุกคน อย่าเข้าห้องนั้น โอเค หนีออกจากห้องนี้ดีกว่า นั่นไง คุณยายจารีไม่อยู่แล้วไง แล้วไงฮะอีเวน แล้วไงกูบอกว่าอย่ามาห้องนี้ไม่ใช่หรอ อือหือ เอ๊ะ เปิดไม่ได้ต้องมีเซฟก่อน แล้วเราจะไปหาเซฟที่ไหนอ่ะ ที่นี่มันก็มืดตื้อๆอีเวน มันจะมีผีอะไรออกมาไหมเนี่ย กูเสียวอ่ะ คือทุกคน เกมนี้มันเสียว แต่เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีเซเลน่าอยู่ข้างๆเรา ใช่ไหมเซเลน่า เฮ้ย กุญแจเก็บเลยค่ะ กูพร้อมออกจากที่นี่แล้วค่ะ กูไม่กลัวมึงแล้วค่ะ มาเลยอีเวน มาเดี๋ยวกูตบตีมึงแน่ อีแอนจาเรก็อีกคนนะ เดี๋ยวมึงเจอ มึงด่าพ่อกูเหรอ ก็ด่าพวกมึงนั่นแหละ พวกมึงอะมายุ่งกับกูก่อน กูก็เลยด่าก่อนสิ เราต้องหารูปปริศนานั่นเหรอ แต่เราไม่หาได้ปะอ๋อได้ปะ โอ้โห นี่เรามาอยู่กับไอ้ผีสองตัวอีกแล้วเหรอเนี่ย เปิดห้องนี้ดิ เราว่า เกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกัน แต่ผีนั่นสิ ไม่มารู้จักเวลาเวลากลางคืน เดี๋ยวนะ กูปัดเสร็จหรือยังเนี่ย กูปัดเสร็จแล้ว อยู่ไหน อือหือ ซาเลนีน่าบ้านี่ มันจะมาจุ๊บกูเหรอฮะ กูไม่ให้มึงจุ๊บหรอก อีเวน กูจะไปคนเดียว อือหือ เปิดประตูไว้รอด้วยนะ แต่กูไม่เข้า กูจะเดิน เดินไป อยู่เงียบๆนะ อย่า อย่าลบส่งเสียงเด็ดขาดนะ ผมหรอก ผมบอกเลยว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบอะ ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะ รับรองว่าคุณจะได้เจอ Slendrina The Cellar สามแน่ เฮ้ย เดินมาทางนี้เหรอ กูรู้ละว่าทางใต้ดินอะอยู่ที่ไหน ทางนี้ไม่ใช่ห้องใต้ดิน แต่มันจะเป็นทางที่ ทางนี้ ไม่ใช่ โอ้โห โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ